ความเกเรของนางนะ
ท่านเป็นคนหาตัวยาก
นั่นแหละคือประเด็น
ทำความสะอาดพรมห้องเหรอคะ
ไม่ใช่หมู่นี้ผมรู้สึกว่า ห้องทำงานผมมันออกจะเหมือนกับ
ทำอะไรอ่ะ อะ
ห้องทำงาน
อันนี้เบบี้เคเกเหรอเกเกเรเหรอ
อยู่ข้างล่างนี้ผมทำงานได้เยอะกว่าโดยไม่เสียสมาธิ
เกเรเหรอ
เป็นฉันคงเหมือนกันเอิมนี่เป็นการวิเคราะห์อุปกรณ์
เบบี้เกเรเหรอ
เตือนก่อนว่าไม่ใช่เรื่อง
ผมจะใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์แทน
เดี๋ยวย่ามานะ เดี๋ยวย่ามา
ไว้
ทำไม
จริง
ฟ้องย่าเหรอ
ขอโทษที่ถามแต่ทราบมาว่าท่านเผชิญ
ฮะฟ้องย่าเหรอ
เรื่องสุขภาพค่อนข้างสำคัญไม่ช้าตอนนี้
ฟ้องย่าเหรอ
หมอคิดว่าผมเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ฟ้องย่าเหรอ
โชคดี
ฮะ
ว่าเป็นเนื้องอกไม่อันตราย
แต่ท่านไม่ทราบ
ฟ้องย่าเหรอ
ไม่ ผมไม่รู้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ มามีรังแกหนูเหรอคะ
ฟ้องย่าเหรอ
อ๋อ
มันไม่ใช่
โอ้